สวัสดีครับ nameGT Gamer วันนี้ก็อยู่ในเกม Resident Evil 4 กันต่อนะครับนะ วันนี้ก็ ลีออนรู้สึกนอนสลบ โอ้ย โอ้โหฟื้นขึ้นมา เจ็บ โอ้ย นี่ครับพาราไซต์ เจ็บปวด เข้าสู่หัวใจ เหมือนกับตัวไอ้นั่นนะเอเลี่ยน นะครับ facehugger นะครับตัวชื่อตัวนั้นนะ คล้ายๆกันแนวนี้เลย แต่ว่ามันต่างกันหน่อย นี่เป็นตัวพาราไซต์ โอเค ฝันไปนะครับ ยังไม่เป็น ตอนนี้ยังไม่เป็น <laughs> ตอนนี้ยังไม่เป็นหรอก มันแค่ฝัน โอเค วิทยุสื่อสารเข้ามา ลี ออน
Leon, it's been 6 hours since our last transmission.
นี่มัน 6 ชั่วโมงแล้วนะที่
I was starting to get worried.
ครั้งสุดท้ายนะ
Don't you mean lonely?
ฉันเริ่มห่วงแล้วสิ
Anyway, I started to feel dizzy, and then I guess I must have lost consciousness.
ไม่ต้อง อยากอยู่คนเดียว สิ โอเคฉันรู้สึกเวียนหัวแล้วก็
Lost consciousness?
สลบไปอ่ะ
Maybe that has some connection to what the village chief was talking about.
บางที มัน เกี่ยวกับ หัวหน้าหมู่บ้านบอกหรือเปล่า
Can't say.
เนี่ย
But I'm all right now.
พูดไม่ออกนะ
I'm gonna continue my mission.
แต่ฉันก็ไม่ แต่ฉันปลอดภัย ทำภารกิจต่อไปนั่นแหละ โอเคครับ จดหมาย นะครับ นัดพบนะครับ สิ่งสำคัญที่ ของบางอย่างถูกซ่อนนะครับ ใน ร่องล่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไปเอาของนี้มาคุณอาจจะ ได้ตัวแอชลีย์ออกจากโบสถ์นี้ได้นะครับ แต่ขอเตือนอยู่อย่างหนึ่งก็คือเส้นทางนี้ที่โบสถ์มันไม่ใช่แค่โบสถ์ที่จะเข้าไปนะครับ แต่พวกมันมีกันเยอะนะครับ แต่พวกมันเอาอะไรนะ ส่งตัวที่เรียกว่าเอลกิกันเต้นะครับนะ โอ้โห ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ถ้างั้นขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ไอ้ยักษ์นี่เองครับ แต่ สิ่งที่นายต้อง ทำ What is going in your body ก็คือสิ่งที่เข้าร่างกายได้ ถ้า ฉันอาจจะคุยคุณได้ แต่ฉัน คงทำไปแล้ว แต่โชคร้ายหน่อยนะ ที่ มันเกินพลังเยียวยาฉัน ตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาเก็บระเบิดแสงขึ้นมา แต่ของเต็มอ่ะ จัดระเบียบของก่อน จะเอาอะไรออก เอาไข่ออกแล้วกันเนาะ เอาไข่ออก จัดระเบียบของได้นะครับนะ ไม่ต้องห่วงหรือเสียดาย ไปครับ ไปตรงนี้ เผื่อไว้สำรอง เผื่อได้รับดาเมจเยอะๆ พุ่งเรือเข้าไปครับ มุ่งเข้าหน้าสู่พ่อค้า ดูซิว่าจะมีอะไรขายบ้าง เอาติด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 อย่าติดอย่าติดบักปะโท <laughs> บ้าจริงทุเรศติดบัก ติดแค่ขอนโถ่ย ไปตรงนี้สิ่งที่ ไปผลักตรงนี้เข้าไปครับ ผลักตรงนี้ เดี๋ยวไปคุยกับพ่อค้าตรงหลังนั้นก็ได้เนาะ กระสุนปืน โอเคเงิน90 2ทีให้ยิงกว่าจะจบสไปเนล เราได้สไปเนลนะครับ ตรงนี้อ่ะ 1,500 ขึ้นไป ผลักเข้าไปครับ ซีกนี้อ่ะ ตรงนี้อ่ะผลักเข้าไป กระสุนปืน TMP นะครับผมนะ โอเคพีเจมนะครับ เดี๋ยวไปใส่ ตรงนู้น คอมไบเดี๋ยวไม่ใช่ตอนนี้ เนี่ยครับ Elegant Mask ขอ เอาอะไรออกดีอ่ะกระสุนปืนก็สำคัญอยู่เนาะ ใส่ตรงนี้หัก5นัดลงไป เอาไว้เต็ม
Got some rare. What are you buying? <laughs>
5.0 ครับ
Thank you.
ไรเฟิล handgun handgun นี้มีนะเนี่ยรู้สึก Punisher เดี๋ยวใช้ต่อนะ Punisher ปืนสั้นนี่จะรู้สึกแรงกว่าปืนนี้นะครับนะแต่ว่า ค่อยเลิกใช้เมื่อไหร่เพราะว่ามันเป็นศัตรูตัวโล่นะครับ ขี้เกียจลูกซองใช้กระหน่ำ จะเป็นมากลูกซองนี้จะล่อยหลอแล้วเนี่ยประมาณ8นัด ไปเดี๋ยวขายก่อน เดี๋ยวไปขายตรงนู้นก็จบแล้วไป ยังไม่มีอะไรขายตอนนี้ ให้รวยก่อน <coughs> มาขึ้นฝั่งนี้ไป สิ่งนี้กระสุน27นัด TMP คงได้ใช้ก็ตอนนี้แหละนะมีประโยชน์กว่าเยอะ โอเพนเลย ไปเข้าสิ่งนี้ โอเค พร้อมเกษตรกร อ้าว โอ้ยกไหลยกซ้ายยกขวาหูกระจุย โอ้โหปราไซครับน่ะเจอแล้วไป เตะลงไปซะ ไม่โดนหรอกเฉียว มาถ้ามีงอกสองหัวก็ต้องใช้ระเบิดแสงแล้วล่ะ ตายโอเคไม่เป็นไรไม่ได้ใช้ละ ยิงล่าง นอนไป การบนจะยิงล่าง ตายโอเคหัวไม่งอก ตอนนี้กลางคืนแล้วครับจะมีหัวงอกขึ้นมาแล้ว ฝนตกครับเสียงดังถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวตรงนี้รู้สึกจะมีระเบิดเพลิงนะครับไม่ค่อยใช้เลยระเบิด ดูแล้วมี2ลูก3ลูก ตอนนี้ใช้หน่อย คือยังไม่ได้เจ็บตัวหรอกแต่ว่าเปิดช่องของ เติมซะ เพราะตอนนี้ยังไม่เจ็บตัวเลย ผมเจอศัตรู1ตัวนะครับนิดหนึ่ง แมนๆเขาไว้ลองนี้ ลองนี้มองไม่เห็น มองไม่เห็น ตรงนี้จะน่าจะโดน โดน ตายซะ ซอซัมติงเลยทีนี้อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ขึ้นไปได้เนาะ เหลือ4นัดชักกระสุนเรียบร้อย ขึ้นไป กระสุนปืนสั้น มันเต็มแล้วอ่ะพี่น้อง มันเต็มแล้วอ่ะพี่น้อง ใช้ไปเถอะยา ตัวเกะกะเลย มาอีก1 2แล้วก็ตรงนี้ โดนไหมโดนแต่เชือกอ่ะโดนได้ ทางผ่านพอดีเป๊ะ โดดข้ามไป ตรงนี้น้ำขังนะครับน้ำตกลงมาซึ่งมันไปไม่ได้ โอเคแอปเปิลลิง เช็ค โอเคทางนี้มัน ตกแรงมาก มันมีบางอย่างที่ทางผ่านไปทางมันมีบางอย่างที่ข้ามไปทางนี้ได้ ไปขึ้นไป ไม่ใช้ระเบิดของตัวหน้า เดี๋ยวค่อยมาเก็บสมุนไพร ยังไม่ได้ใช้ ไปข้ามแล้วก็โดดข้ามไป ข้ามไปเรื่อยๆก้าวข้าม ยิงยังไงก็โดนอ่ะ นะ มีระเบิดแสงมีอะไรทั้งสิ้นนะหลายหนอ แล้วก็ ดึงคันโยก ปัดไปที่อื่น ให้น้ำมันไหลที่อื่น เนี่ย เป็นกลไกที่ดีแล้วเป็นเขื่อนนะคะ ให้น้ำไปไหลไปทางอื่น เพื่อเปิดทางนะครับ เห็นไหม ปิดแล้วเรียบร้อยอ่ะ ผมก็ข้ามตรงนี้ไป มา ไว้จะเอ จะเอจะเอจะเอเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดระเบิดระเบิด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องข้ามอีกฝั่งนึงอ่ะ ไปโดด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  โดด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 ไป ไปไปทะลุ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 ตาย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  กระสุน ตีตีตี แม่นแม่นไว้ ทะลุหัวสองเลยฮ่าฮ่า เต็มเต็มขาดไปหนึ่ง นี่ขาดไปหนึ่งอ่ะ เนี่ยข้อดีของปืนเนี่ย ทะลุได้สองคนนะครับจริงๆ ไปครับเข้าล่องทางนี้ ลงซิกนี้ โอเคนะที่ว่า take round insignia นะครับตราสัญลักษณ์ โอเคแล้วกลไกก็เปิด วิทยุมา
I've obtained an object that resembles a cult group's insignia.
ฉัน ได้สิ่งของที่เรียกว่า ที่กลุ่ม insignia นะ
Wonderful, Leon. Head back to the church.
ดีมากลีออน ไปที่ โบสถ์นั้น
Ashley's safety is our immediate priority.
เอชลี คือความปลอดภัยของเรา พาเอชลีปลอดภัยคืองานหน้าที่ของเรา อันนี้ฟันได้นะครับผม <laughs> เมื่อก่อน Play 2นี่ฟันไม่ได้นะครับนะ นี่ฟัน แตกไปซะ โอเค เดี๋ยวนะ มีค้างคาวเพียบเลยตรงนี้อ่ะ กระสุน50ไปเทคดาวตรงนี้ ข้ามไป แล้วมันพาไปไหนวะ โอเค จุดนี้ แหมเป็นพ่อค้า จุดพ่อค้านะครับ
Got a selection of good. What are you selling?
มา ได้ขายแล้วคราวนี้พ่อค้าเอ้ย ภูมิใจได้ สไปเนล
Is that <laughs>
แอนไพ
Thank
อันนี้ก็ขายได้นะ แอมเบอร์ลิง ค่อนข้างรวย แล้วทีนี้
Thank you.
แต่ตัวนี้ยังก่อน ยังก่อน ยังก่อน ขึ้นกระไดไป มาตรงนี้ก็ ไอ้จะเป็นบอสไฟท์อีกแล้ว แต่ของเขามันเต็ม มาประเด็นคือตอนนี้ ฉันจะใช้อะไรวะ มันต้องลูกซองไม่ก็ปืนนี้ ไป ลองสู้ดู มา คาซีด ปิดทางซะงั้น คันโยก ปิดทางหลังอีก เอา เข้าหน้าไม่ได้ เข้าหลังไม่ได้อะ
¡Rápido! ¡Rápido!
โอเค มันส่งมาจริงๆ
¡Los músculos!
ดึงออกมา ดึงออกมา เร็วๆ ชักเกยอร์ครับ ภาษาชักเกยอร์ โอ้โห 10 คนก็เอาไม่อยู่ โอ้โห แค่นี้10 คนก็เอาไม่อยู่หรือไงเนี่ย เรียบร้อยไปกันจุย โดนเตะ โอ้โห 2 คนเลยเหรอ โอ้โห โดนเหยียบอีก ชิบหายแล้ว แต่เราหลบได้นะ เฮ้ยกล้าดียังไง หาเรื่องเหรอ โอเค เอาละ ปึ๊บ ไม่โดนหรอก ไม่โดน ไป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  มา ลบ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  ลบลบลบ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระสุนก็ไม่โดนหรอกกิน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น cutscene เอ้าน้องหมา มาช่วยเหรอ
Hey, it's that dog.
เฮ้ย นั่นหมานี่ หมาก็หานะครับ ที่หยิบจากกับดักเมื่อกี้นะ part แรกโอ้ยเดี๋ยวโดนเตะโดนเตะ มาคงได้ใช้ลูกซองกันละ ยิงตูดเลยอ่ะ ยิงตูดยิงตูดนะ โอ้แล้วหันด้านหลังกำ 1 2ไม่ต้องคืนแล้ว มาคืนแล้ว มาดิมาดิ มันมองเราแบบมันมองหมามันมองหมา มันมองหมา มาได้ใช้ลูกซองกาดแล้ว เฮ้ยแย่แล้วมันหันทางเราเฮ้ยมันหันเร็วจริงๆ นี่จะคว้าเราหลบได้เว้ย โอ้โหลูกกี้เป็นขนุนหรือไงวะ มาดิมาดิ จะโยนลูกโบลิ่งใช่ไหม ไม่โดนไม่โดนฉันหลบได้เว้ย กระจอหน้าปึ๊บ ไม่โดนไม่โดนผ่าเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ย โดนขวาแย่แล้ว นี่เป็นไงเป็นไงไอ้ มาเรียบร้อย ให้ยิงโดนนัดหนึ่ง มาเราขึ้น ไว้ปัด ปัดปัดปัด โอเคตาย เรียบร้อยจบแล้วเพื่อนเอ้ย เรียบร้อย ล่วงครับ ประตูก็เปิดครับกลไกทำงานเมื่อตายไปแล้ว ใช้กระสุนพร้อม ดีมาก เก็บมา150เอ๊ะเดี๋ยวนะหมาไปไหนอ่ะฮัลโหล หมาไปไหนแล้วอ่ะ โอเคมันคงเผ็ดไปละ เก็บมาซะ มาสมุนไพรเหลืองคงได้ใช้ เดี๋ยวว่าใช้จุดสำคัญแล้วกัน กินเสร็จจะได้เก่งขึ้น แล้วก็เก็บมายาก็5นัดกระสุน5นัด กระสุนลูกซองนี้ชดเชยได้ดีมากเลย10นัด มา ตรงนี้เดี๋ยว เข้าซอกนี้ กระสุน50มาปืนนี้ลูกนี้หมดแล้วอ่ะ กินไข่เดี๋ยวขอกินไข่แล้วกันกินไข่ดีกว่า เก็บมา จัดระเบียบของ หนักจัด ใส่รวมไปเลยแล้วกัน ใส่รวมเลยกินไข่ไป ไม่รู้จะไว้ทำไมนะไข่อะ ตรงซีกนี้ไปได้ ไปทางตรงนี้ ซีกนี้ มาตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว มาแล้วจ้ากลับไปทางโบสถ์ที่เดิม เดี๋ยวเก็บลูกซองไว้ดีกว่า ปืนนี้ต้องได้ใช้หน่อยละ โอเค โอ้จ้าเอ๋มืดจุงมองไม่ค่อยเห็น ฮัลโหลหมา เนี่ยครับเจอหมาตรงนี้ นี่ไงเรา มาดิมาดิมาดิ นี่ ตาย มันมืดๆอยู่นะแต่ค่อนข้างมองเห็นใช้ได้อ่ะภาพสวย อีกไหมเจอแล้วอีกตัวหนึ่ง ตาย กระสุน30นัด ใช้ได้ โอเคตรงนี้ก็ใส่เข้าไปครับรูปสัญลักษณ์นี้ โอเค use round insignia ทรงกลมไหม มาตรงนี้จะเป็นโบสถ์ คลั่งศาสนานะครับ Los Illuminados นะครับ มี insignia อยู่ทุกที่ฉัน คิดว่าถ้ามันเป็น religion from this region มันคืออะไรวะ เป็นถิ่นฐานนะแน่ๆ 3,000 นะ คุ้มข้างพื้นที่แปลผิดแปลถูกไม่รู้เลย โอเคระเบิดแสงระเบิดแสง ระเบิดแสง ตรงนี้ไม่มี โอเค ก็ขึ้นกระไดไป มาปืนนี้ก็อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ไปได้ไหมปิดครับ ปิด โดดข้ามต้องโดดข้าม ขึ้นสุด ปึ๊บ ถึงครับ ยังไงก็ถึง นี่คือหลอดเซตเลอร์นะครับผมนะ ภาพเซตเลอร์เพียบเลยคลั่งกันมาก แต่ของเต็มอีกแล้ว จะเอาอะไรออกดีเนี่ย กระสุนลูกซอง1นัด61เอาลูกเดียวออกแล้วก่อนเนาะ ระเบิดมากกว่าหน้าค่ากระสุนซะอีกเนี่ย เอาลูกเดียวออก บังคับเลย โอเคต้องทำให้มันรูปร่างนะครับหันไปทางไหน ตรงนี้เดี๋ยว ใช่ป่าวะ ตรงนี้ใช่ หมุน3ที ถูกต้อง ตรงนี้หมุนทีหนึ่งโอเค ให้มันเข้ากันนะ เรียบร้อย ไม่ยากปริศนา ไปเหลือนัดหนึ่ง ชักให้เรียบร้อย เสียกระสุนแค่นัดเดียว เปิดประตู วิ่ง
Ash.
แอชลีย์
Don't come!
อย่าเข้ามาเอาปางใส่
Hey,
เฮ้ใจเย็นๆสิ
take it easy.
No!
ไม่
Get away!
ไปพ้นเลย
Calm down.
ใจเย็นนะ
Everything's going to be just fine.
ทุกอย่างมันจะโอเค
My name's Leon.
ผมชื่อลีออน
I'm under the president's order to rescue you.
ฉั นมีภาษาจากประธานาธิบดีมาช่วยคุณ
What? My father?
พ่อ ผมเหรอ
That's right. And I have to get you out of here.
ใช่ ถูกต้อง
Now come with me.
แล้วผมจะพาคุณไปจากที่นี่ไปเถอะ เรียบร้อย โทรภพเข้ามา
It's Leon.
นี่ลีออนนะ
I've succeeded in extricating my subject.
ฉันสำเร็จทำ กิจเสร็จแล้ว
Good work, Leon.
ดีมากลีออน
I'll send a chopper over right away.
ฉันจะส่งชอปเปอร์ไปที่นั่นนะ
Where's the extraction point?
แล้วจุดนัดพบอยู่ตรง ไหน
There's another trail that you can take to get out of the village.
แล้วมีที่
The chopper will pick you up beyond there.
ไปที่ผ่านหมู่บ้าน ไป
Got it. I'm on my way.
แล้วชอปเปอร์พามาทางนี้โอเคผมจะไป โอเค manual นะครับนะ โอเคแล้วกดปุ่มผ่านทางนี้นะครับ เราฟังคำสั่งจะนะครับ ให้ตามหรือไม่ก็รอนะครับ ถ้าจับมันก็ตายนะครับ หรือไม่ก็รับบันไดด้วย แต่ว่าไอ้ ถ้าเป็น costume 2นี่จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเอสลี่อ่ะยังไงก็ไม่ตายนะครับ นี่เหตุเพราะว่า ผมเล่นถึงระดับนี้นะ ผมกลัวเอสลี่ตายมากเลยอ่ะ เนี่ยฟังสั่งเดี๋ยวกดตรงไหน เดี๋ยว คือผมจะไม่ผสมนะผมจะกินยาเลยแล้วกันเนาะ จะได้แข็งขึ้น ไประดับอีกผ่านไปอีกระดับหนึ่ง เนี่ยกดตรงไหน
Wait, follow me.
นี่ครับ กด R1 นะครับสลับกัน นะฮะ สลับกัน กดที่ R1 นะ โอเครับตัว โอ้เห็นกางเกงในด้วยอะ <laughs> ให้ตายเถอะ มามองแต่เกงใน ไปละจบ
I'll take the girl.
ข้าจะรับตัวผู้ หญิงนี้ไปแกเป็นใคร
Who are you?
If you must know,
ถ้าคุณอยากรู้
my name is Osmund Saddler,
ข้าคือ เอลส์มอนเซตเลอร์
the master of this fine
แล้วเป็นหัวหน้าพิธีกรรม
religious community.
What do you want?
ปฏิวัติคุณต้องการอะไร
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
แล้ว ที่จะ ผจญภัยโลกนี้
No longer will the United States think they can police the world forever.
ไม่ว่า ประเทศนี้จะเป็น
So
ผู้ครอง
we
ตลอดไป
kidnap the president's daughter
ใน เราลักพาตัวรักษาผู้หญิง
in order to give her our power and then
นี้ไป แล้วให้พลังเตะเธอไป
send her back.
แล้วก็
No.
ส่งกลับไป ไม่นะ ลีออน
Leon, I think they shot something in my neck.
เขา ยิง
What did you do to her?
แกทำอะไรกับเธอ
We just planted her a little
เราจะส่งให้เธอกลับ
gift.
ไป
Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father.
ยังไงก็ ส่งอีกมึง ให้ พลังไปอ่ะ แล้วก็ส่งไปให้ฆ่าพ่อตัวเองไง
<laughs> But before that,
แต่ไงซะ
I thought I might bargain with the president for some donation.
ฉันคิดว่า ฉั นส่งเสนอให้ ประธานาธิบดีแล้ว
Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
ฉันเชื่อหรือไม่ก็ตามนะ แล้วก็ ให้ค่าโบสถ์นี้ ที
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
คิดว่าเงิน มันสำคัญมากกว่าเซต
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
เลอร์ แล้วจะบอกเลย แล้วก็ให้
When I was unconscious.
นายด้วยเหมือนกัน เหมือนฉันที่ส่ง ไป
Oh, I truly hope you like our small but special contributions.
ใช่แล้วก็ฉันให้ พลังไปไง
When the eggs hatch, you will become my puppets.
แล้วก็ ไข่ออกฟักไป แกจะ
Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your minds.
ทำตามที่ฉันสั่ง ได้ แล้วก็จิตใจของแก
Don't you think this is a revolutionary way to
จะหายไปหมด แล้วก็สูญเสียจิตใจไปให้หมดทั้งสิ้น
promulgate one's faith?
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
โอ้ยดูเหมือนจะ เอเลี่ยนบุกโลกเลยนะ ยิ้ม จับมือ โอ้โห เฉียวเฉียดนะเนี่ย โอ้โห เก่งไงเอา
You okay?
เฮ้ยโอเคเปล่า
Leon,
ลีออน
what's gonna happen to us?
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราไม่ต้องห่วงอะ
Don't worry. We got into this mess, we can get out of it.
เราต้อง พ้นไปจากที่นี่ก่อน โอเค รอบนี้ก็จบนะครับ ไม่ตายสักตาหนึ่งโอเค 87 ถือว่าน้อยลงนิดๆ โอเค ก็ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป See you ครับ บ๊ายบายครับผม